ผลบุญนุนเนืองสมาล้นมงคลดี ยังมีพระสารีริกธาตุแห่งองค์พระศาสดามุนี วัตถุมงคลเก็บรักษาอย่างดีสำหรับคนที่มากราบไหว้ขอพร มีต่อยอดหลายบาทเลยนะครับภูมิใจภูมิใจมากครับ ดงเมืองเฮืองถ้ำหน้าบานดงเมืองเฮืองถ้ำหน้าบานปูชนียสถานมัชฌิมวาสปัตตาขอเชิญมาสาธุชนทั่วแคว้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 นแต่งถึงโรคาธรรมน้ำห้องหกธรรมะกวันขอพรแนวใด สำเร็จแท้ สำเร็จแท้